สวัสดีครับน้องๆ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ TU Series ซึ่งก็ได้ดำเนินมาถึงซีซั่นที่ 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งในซีซั่นที่แล้วพี่แท็ปได้ทำโจทย์ไว้ 11 ข้อ และในส่วนของซีซั่นที่ 2 นี้จะมีโจทย์อะไรให้น้องๆได้ฝึกกันนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ข้อแรกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาดูว่าข้อที่ 2 ของ TU Season 2เนี่ยจะเป็นข้อไหนนะครับโอเคนะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพอดีเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเอเลเวลวงเวียนใหญ่นะครับ สิ่งที่คิดว่านอกจากจะมาร่วม เหมือนกับยินดีนะในวันนี้นะก็คืออยากจะมาแล้วให้น้องได้ประโยชน์ด้วยนะครับ คราวนี้เราลองดูกันข้อแรกครับ ข้อแรกเริ่มเลยนะครับ ข้อนี้ถ้าเราลองดูคือเป็นโจทย์เกี่ยวกับ ลำดับเลขคณิตนะครับ ซึ่งเป็น1ใน 11 บทนะครับของคณิตศาสตร์ที่ออกในข้อสอบเตรียม เรามาดูนะครับว่าข้อนี้เนี่ยเฉลยกันยังไง จริงๆพอพี่เฉลยปุ๊บนะ มันจะอ๋อมากเลยนิดเดียวเองนะเราเห็นว่าพจน์1 3 5 7 9 ไปถึง 2n ลบ1อ่ะมันเป็นพจน์ที่เป็นเลขคี่บวกกันแล้วเท่ากับ 52 กับพจน์ที่เป็นเลขคู่คือ 2 4 6 จนถึง 2n เนี่ยบวกกันเท่ากับ 64 ถูกไหมนะครับสิ่งที่เขาบอกเพิ่มคือเขาบอกว่าพจน์สุดท้ายลบกับพจน์แรกเท่ากับ 22.5 เขาให้หาว่ามีทั้งหมดกี่พจน์คำถามคำว่ามีทั้งหมดกี่พจน์เนี่ย พี่เน้นย้ำนะครับว่าคำว่ากี่พจน์เนี่ย ต้องดูดีๆนะว่าคนที่ตอบ8เนี่ยคือพลาดไปนิดนึงถามจริงๆแล้วถ้าเราดูจากลำดับเนี่ยทั้งหมดมีกี่พจน์ครับ 2n นะครับ ทั้งหมดคือ 2n เพราะฉะนั้นจริงๆโจทย์กำลังถามว่า 2n เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ต้องเริ่มอ่านจากโจทย์ก่อนโจทย์เพราะเขาบอกแล้ว a 1ถึง a 2n เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมีทั้งหมด 2n พจน์ถูกไหมฉะนั้นประเด็นตอนนี้ก็คือเราติดตรงตัว n ครับว่าเราหาค่า n ได้ไหมถ้าหาค่า n ได้คูณ2ตอบแล้ว เห็นไหมฉะนั้นจากสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้มา2บรรทัดบรรทัดหนึ่งเป็นพจน์ที่เป็นเลขคี่อีกบรรทัดหนึ่งคือพจน์ที่เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี2บรรทัดมันเหมือนกับมี2สมการฉะนั้นถ้าเกิดพี่เอาสมมติพี่ให้อันนี้เป็นสมการ1ให้นี้เป็นสมการ2นะครับแล้วพี่เขียนตรงนี้ครับพี่เอาสมการ2ลบกับสมการ1ครับ เอา2ลบกับ1นะ คราวนี้ถ้าเราจะเขียนยาวๆเนี่ยจะเยอะไปให้เราดูนี้ครับถ้าการเอา2ลบ1เนี่ยสมการ2เนี่ยมันคือตัวแรกคือ a 2ขณะที่สมการ1ตัวแรกคือ a 1พี่เอามาลบกันแสดงว่าพี่วงนี้ครับ เอา a 2ลบ a 1 a 2กับ a 1เนี่ยมันคือพจน์ที่มันเป็นพจน์ถัดกันถูกปะฉะนั้น a 2ลบ a 1จะเท่ากับ ผลต่างร่วมถูกปะเพราะระดับเลขคณิตเนี่ย มันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือผลต่างร่วมจากคงที่ที่เราบอกว่าผลต่างร่วมคงที่ก็คือค่าอะไรครับค่า d ใช่ป่ะจะมีผลต่างร่วมคงที่อย่างเช่น1 2 3 4 5 1 กับ 2 จะห่างกันอยู่ 1 2 กับ 3 ก็จะห่างกันอยู่ 1 3 กับ 4 ก็จะห่างกันอยู่ 1 แต่ละตัวที่ตัวถัดไปจะห่างกันอยู่ 1 ตลอดถูกไหมฉะนั้นถ้าเกิดพี่เอาลบกันเนี่ยแสดงว่า a 2ลบ a 1จะเท่ากับอะไรครับ จะเท่ากับ d ถูกป่ะทุกอันครับ a 4ลบ a 3ก็จะเท่ากับ d a 6ลบ a 5ก็จะเท่ากับ d เหมือนกันจนถึงตัวสุดท้ายคือ a 2n ลบ a 2n ลบ1ก็จะเท่ากับ d ด้วย ถามว่าถ้าลบกันแล้วเหลือ d แต่มันเอามาทำไมครับบวกกันถูกไหมเพราะทุกอันมันคือเนี่ย a 1บวก a 3บวก a 5บวกกันแสดงว่ามันจะได้ d ทั้งหมดกี่ตัวครับ 2n หรือ n มันมีทั้งหมด 2n พจน์แต่มันมี2บรรทัดแสดงว่ามันมีทั้งหมด2มีทั้งหมด n คู่ถูกปะมันมี 2n พจน์หาร 2 จะเหลือ n คู่ฉะนั้นอันนี้มีทั้งหมด n คู่ฉะนั้นแสดงว่าพอเอาไปลบกันแล้วเนี่ยจะได้ออกมาคือ d บวก d บวกไปเรื่อยๆ ทั้งหมด n ตัวครับ โอเคไหมตรงนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือเอา64ลบกับ52ครับ64ลบ52จะได้เท่ากับ12เห็นไหมคราวนี้เวลาเราเห็น d บวกกัน n ตัวเนี่ยเราเขียนง่ายๆอย่างนี้ครับ d บวกกัน n ตัวก็คืออะไรครับก็คือ n คูณ d ไง ก็เหมือนกับ2บวกกัน10ตัวก็คือ2คูณ10เพราะฉะนั้น d บวกกัน n ตัวก็คือเอา n คูณ d จะเท่ากับ12ครับอันนี้คืออันที่1โอเคไหมจากอันแรกจบแล้วสองบรรทัดแรกเรียบร้อยยังเหลืออีกอันหนึ่งที่เขาให้มาก็คือคำว่าพจน์สุดท้ายลบพจน์แรกเท่ากับ 22.5 นะครับพจน์สุดท้ายลบพจน์แรกเท่ากับ 22.5 แสดงว่าอะไรครับพจน์สุดท้ายคืออะไร พจน์สุดท้ายคือ a 2n ลบพจน์แรกครับพจน์แรกคือ a 1ครับ จะเท่ากับ 22.5 ถูกไหม a 2n ลบ a 1เท่ากับ 22.5 อันนี้เราจะแก้ไง เราก็แทน a 2n ด้วยอะไรครับ a 2n คืออะไร ก็ปกติเรารู้อยู่แล้วว่าลำดับเลขคณิตคืออะไรครับ an เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1 d เพราะฉะนั้นอันนี้ an ถูกไหมถ้า a 2n ก็จะเท่าไหร่ครับพี่เขียนตรงนี้นะถ้า a 2n นะครับก็จะเท่ากับ a 1บวกกับถ้า an คือ n ลบ1ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น 2n ลบ1 d ถูกไหมเพราะมันมีทั้งหมด 2n พจน์อันนี้ an คือพจน์ที่ n ก็คือ n ลบ1อันนี้พจน์ที่ 2n ก็ต้อง 2n ลบ1นะครับแล้วเนื่องจากเอาอันนี้ไปลบกับ a 1ตัว a 1จะตัดกันไป จะเหลือแค่ 2n ลบ1คูณกับ d จะเท่ากับ 22.5 เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้อีกสมการหนึ่งออกมาครับเราจะได้ว่า 2n ลบ1คูณกับ d จะเท่ากับ 22.5 โอเคไหมจาก2สมการครับ2ตัวแปรคือ n กับ d อันนี้ก็มี n กับ d แก้ได้ยัง ได้แล้วไม่ยากแล้ววิธีแก้ก็คือเราก็จัดแล้วแต่เลยเราอยากหาค่า n เราก็จัด d ให้อยู่ในรูป n ครับ d ก็จะเท่ากับ12ส่วน n นั่นเอง แล้วเราก็ค่า d เนี่ยแทนค่าไปตรงนี้ จะได้ว่า 2n ลบ1คูณกับ d d คือ12ส่วน n จะเท่ากับ 22.5 แก้สมการหาค่า n จบเลยแล้วคูณ2ต่อ โอเคไหมนะครับตรงนี้แก้สมการแล้วได้ค่า n เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ค่า n เท่ากับ แทน d ด้วย12ส่วน n จะได้ n ออกมาเท่ากับ8นะครับจะได้ n เท่ากับ8เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม 2n ก็เลยแทน8เข้าไป8คูณ2ได้16นั่นเอง ตอบ16นะครับนะเพราะฉะนั้นพี่ว่าน้องที่ตอบ8น่าจะได้ตรงนี้แหละบางคนอาจจะได้แค่ตรงนี้นะหรือบางคนอาจจะแทนตรงนี้ผิดคือแทนที่จะ 2n ลบ1แทนด้วย n ลบ1นะคำตอบมันก็เลยจะเหลือลดลงไปครึ่งหนึ่งนะต้องระวังด้วยนะครับ ง่ายไหม พี่เฉลยดูง่ายไหม ง่ายเนอะแต่ตอนคิดยากไหมยาก นะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้ พี่ก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจและนำไปฝึกกันนะครับ ในโจทย์ข้อต่อไปพี่แท็ปจะมีโจทย์อะไรมาสอนอีก ติดตามกันได้นะครับที่ YouTube/Alevel Academy แล้วพบกับโจทย์ตอนต่อไปกันนะครับ